เดี๋ยว
เอาไปไปไป
เจี๊ยบเวลาสัมภาษณ์
นี่แถลงข่าวเหมือนจะตั้งครรภ์อะ
สามสองหนึ่ง
กล้องเยอะขนาดนี้
ไปได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อเจะท้องแล้วนะคะ
เออเขากับใครคะ
ท้องลมค่ะ ครรภ์ไข่ปลาอุก
อ่ะไป โอเคอ่ะ
ไปเลย
วันนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง action
ใช่ค่ะ เป็น Uniqlo นะคะ UV Protection นะคะ อย่างที่จะใส่อยู่ตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนไทยมาก เพราะว่าเราทุกคนก็คือเกิดมาก็เจอแดด ทุกวันนี้ 3 ฤดูก็คือร้อนร้อนร้อนและร้อนมากๆนะคะ ไม่มีฤดูอื่นใดให้เราสัมผัสแล้ว แล้วก็เชื่อว่าสาวๆไทยนะคะ ก็คือกลัวแดดมาก ซึ่งวันนี้เขามีเทคโนโลยีที่เป็น item ป้องกันรังสี UV ให้กับพวกเราแล้วค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ให้พี่เจี๊ยบฟังหน่อยครับว่ามันมีประโยชน์ต่อแบบป้องกัน
โอ้มันสะดวกไงที่หนึ่งคือจริงๆอ่ะวิธีป้องกันรังสี UV เรามีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะใช้ครีมกันแดดใช้หมวกใช้ร่มแต่ว่าบางทีอ่ะ คือมันเรารู้ว่ายังไงแต่ว่าถ้าเกิดเราป้องกันโดยที่ไม่ถูกวิธีหรือไม่ได้ประสิทธิภาพ การที่ป้องกันแดดก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรเนาะแต่อันเนี้ยคือสะดวกสบายนึกออกไหมคือครีมกันแดดดีก็จริงแต่ว่าเราต้องเติมทุกๆ2 ชั่วโมงเงี้ยสมมติเตะบอลอยู่อย่างเงี้ยจะไปกางร่มเตะบอลก็ไม่ได้เนาะหรือว่าบางทีเปียกโชกแล้วอย่างเงี้ยบางทีบางคนก็เหนอะหนะแต่อันเนี้ยเราหยิบมาปุ๊บแล้วก็คือกันแดดได้ทันทีเลย
พี่เจี๊ยบถามว่าเห็นคุณเจี๊ยบที่บอกว่าจะเริ่มเป็นเฟส
เตรียมเฟดงานในวงการ
งาน
ฮะ
ประกาศว่าจะไม่รับงานวงการแล้วอ่ะเขาบอก
ฮะเดี๋ยวดิอย่าปั่นดิอย่าปั่นดิไม่ใช่
เราบอกเองนะเราบอกเอง
จะเบาลงจะเบา
เดี๋ยว
จะเบาลง
ลง
คือปีก่อนๆอ่ะจะแบบทำงานหนักมากทั้งสองอย่างเนาะทั้งเป็นหมอด้วยทั้งทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองกับครอบครัวเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอายุเรามากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นปีเนี้ยเป้าหมายของเจ๊ก็คือทุ่มเทในการที่เราจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการมากขึ้นคือสมัยก่อน priority ของเราอาจจะเป็นงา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 นมาก่อนทุกอย่างเสมอแต่ทุกวันเนี้ยจะจัดเวลาไว้ให้กับที่บ้านเจ๊เลยหรือว่ากิจกรรมที่เจ๊ชอบทำไม่งั้นเรารู้สึกว่าใช้ชีวิตว่าแบบคนเรามักจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอเกษียณก่อนรอ60ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำสิ่งที่เราชอบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ปีนี้จะไม่อยากรอคำนั้นแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องรออันนั้นคือตอนนี้จะจัดเวลาสำหรับกิจกรรมหรือสิ่งที่จะต้องการในปีนี้
ก็คือยังรับงานในวง
ทำไมนะแบบคนในครอบครัวเขามี feedback มาเหรอว่า
เวลาไม่มีพอหรือว่ายังไง
พี่เจี๊ยบไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ย
คือ ที่ผ่านมาคุณพ่อจะป่วยด้วยแล้วเจ๊ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีจังที่เราได้แบบได้ดูแลเขาเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเรียนอยู่หรือทำอะไรอยู่บางทีคนที่บ้านป่วยเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขามาบอกเราทีหลังหลังจากที่เขาผ่าตัดไปเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นปมในใจของเราแต่พอตอนนี้เราเหมือนเรามีเวลาที่จะดูแลเขามากขึ้นหรือว่าเราให้เวลากลับบ้านไปกินข้าวกับเขามากขึ้นหรือว่าเอาเขามาเป็น priority แรกเนี่ยจะรู้สึกสำคัญเพราะว่างานเจ๊อะอยู่กับฉุกเฉินนึกออกไหม เจี๊ยบเห็นคนที่เสียชีวิตทุกวันแล้วก็มันเป็นสัจธรรมมนุษย์อะวันหนึ่งจะก็ต้องตายวันหนึ่งคนที่เจี๊ยบรักก็ต้องตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรายังมีกันอยู่อะเราก็ควรใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันให้ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอทำงานนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงินให้ได้เท่านี้เท่านั้นก่อนที่จะไปหาคนที่เรารักหรืออะไรอย่างเงี้ยเจี๊ยบว่ามันถึงเวลาที่บางทีเราประมาทไม่ได้
เจี๊ยบครับขออนุญาตถามที่คุณพ่อไม่สบาย
แต่ยังรับอยู่
อ๋อคุณพ่อจะมีเส้นเลือดโป่งพองทำไมวันนี้ปากเบี้ยวคือคุณพ่อจะมีเส้นเลือดโป่งพองที่เส้นเลือดหัวใจแต่ว่าก็คือได้อาจารย์ที่โรงพยาบาลรามาก็ช่วยดูแลเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแข็งแรงปกติแล้ว
คือผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ก็ช่วงนั้นก็คือเป็นห่วงแหละแล้วก็คือจะเชื่อว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บอะมันไม่ใช่มีครั้งเดียวไงอีกหน่อยมันก็เป็นเรื่องประจำที่มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่เขายังแข็งแรงอยู่เราก็อยากใช้เวลาที่มีคุณภาพชีวิตด้วยกัน
คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ100%แล้ว
100% 100%แข็งแรงมากก็กลับไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้แล้ว
เรียกว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของพี่เจี๊ยบไหมที่แบบอยากให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น
คือไม่เหมือนกับช่วงก่อนเนี้ยที่เป็นโควิดใช่ไหม3 ปีจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีเวลาเราหายวับไปเลยอะแล้วเจ๊ก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าก็คือตอนนั้นน่ะชีวิตของเจ๊เหมือนมีแต่โรงพยาบาลแล้วกลับบ้านโรงพยาบาลกับกลับบ้านจนเจ๊ไม่ได้คิดอยากจะเที่ยวหรืออะไรเลยอะแล้วพอดีช่วงแบบ ช่วงประมาณปีก่อนอะค่ะจะได้ไปเหมือนดำน้ำแล้วเหมือนมันช่วยเปิดโลกอีกอันหนึ่งให้กับเจ๊ว่าเฮ้ยมันยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นที่นอกจากงานกับบ้านของเรานะยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเจ๊ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้แล้วกับคนที่เรารักมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะวันไหนคือบางคนเนี่ย แบบรอว่าจะเที่ยวตอน50 60แต่วันนั้นเราอาจจะไม่มีแรงแบกถังไม่มีแรงแบกกระเป๋าหรือว่าเดินอย่างมีความสุขแล้วอะคือเอาง่ายๆแค่ตอนนี้35 ปีเจ๊ก็เที่ยวไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วอะแบบสมมติตอนเด็กๆเราจะต้องเที่ยวแบบรวบทริปอะนึกออกปะฉันต้องไปทุกที่ทุกวันนี้ไป2ที่ก็เหนื่อยแล้วอะเจ๊ยังคุยกับเพื่อนกับแฟนที่ไปด้วยกันเลยว่าเราเที่ยวไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีที่เรายังคิดได้ว่าเราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแล้วเราก็โชคดีที่เราอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากทำได้ก็ต้องขอบคุณทุกคน
แต่พี่เจี๊ยบยังจะรับอยู่ใช่ไหมคะงานเรายังจะรับอยู่ใช่ไหม
ฮะ คือตอนนี้หูดับไปข้างนึงเลยไม่ได้ยินฮะ
งานยังจะรับอยู่ใช่ไหม
รับคือเรารับอยู่เพราะว่าเราก็ต้องใช้เนาะเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนดำรงชีวิตได้อยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูมากขึ้นว่าเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้มีเวลาพอหรือเปล่าหรืออันนี้เบียดเวลาครอบครัวหรือเวลาที่เราจะไปทริปตรงไหนหรือเปล่าเราก็อาจจะเลือกเวลาของเราเป็นสำคัญก่อนจะให้เวลาตอนนี้จะให้ความสำคัญกับเวลามากเพราะว่าเงินเราหาได้แต่เวลาเราหาไม่ได้นะมันไปแล้วมันไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือรับงานนะทุกคนไม่ใช่ไม่รับงานแต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมให้เรามีเวลาทำสิ่งที่เราทำอย่างเช่นช่วงก่อนเนี่ยจะไม่เคยมีเวลาได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังอ่ะทุกวันนี้สามารถเซตวันออกกำลังกายให้ตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยฉันอยากออกจันทร์พุธศุกร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะเซตเวลาอย่างงี้ไม่ได้เลย
แสดงว่าตั้งแต่ต้นปีมาคือเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ๆเริ่มก็คือต้นปีนี้เป็นศักราชใหม่ที่จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไม่งั้นทุกคนสัมภาษณ์จะเจอจะแบบทุกคนที่ทำงานอะจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่เพิ่งออกจากเวรมาไปวิ่งงานต่อหรือทุกคนจะเจอจะง่วงตลอดเวลาไม่เคยเจอเวลาที่แบบไม่ง่วงหรือว่าได้นอนเต็มอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสุขภาพเรามันแย่ลงด้วยไหม
แย่ลงอย่างเห็นได้ชัดอะค่ะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือทำงานจนร่างกายมันฟ้องเนาะก็เป็นโรคที่แบบว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอเพราะว่าจะเป็นหมอฉุกเฉินเนาะเจ๊ก็คิดว่ามันเป็นโรคที่ธรรมดาเวลาเราเจอคนไข้เป็น panic อย่างเงี้ยวันหนึ่งจะที่เป็นหมอ ที่เคยรักษาคนไข้อย่างเงี้ยมาเป็นเองแล้วก็วินิจฉัยตัวเองด้วยว่าเป็น panic แต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในจุดนั้นก็คือรู้ว่าไม่ตายแต่ว่ามันเป็นภาวะที่แบบมันทำให้จะไม่กล้าขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างงี้ไปสักพักเลยแต่ว่าพอการดำน้ำมันทำให้จะเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วแหละ
อันนี้คือหายแล้วใช่ไหมคะ
panic นี่มันนานแค่ไหนแล้วคะหมอ
อุ๊ยจะเป็นมาสักพักแล้วค่ะจะเป็นมาตั้งแต่ช่วงที่จะเรียนใกล้จะจบหมอเฉพาะทางแล้วแหละแล้วก็เหมือนเป็นมาเรื่อยๆมันไม่หายสักทีเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวกระตุ้นมันคือ ที่จะหาหมอนะเขาบอกว่าตัวกระตุ้นของเจี๊ยบคือพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เหมือนสุขภาพมันฟ้องอะมันออกมาทุกครั้งที่จะอดนอนปุ๊บอะจะมีอาการแล้ว
แสดงว่าตอนแรกเราคิดว่าเราเอาอยู่
ใช่ก็ด้วยจะว่าด้วยวัยที่มากขึ้นด้วยแหละก็เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยสมัยก่อนทุกคนจะบอกว่าจะเป็นทหารหญิงนอร์เวย์ได้ว่าจะอดนอนได้72ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันฟ้องแต่ละคนมันฟ้องในหลายหลายหลายแบบนึกออกไหมบางคนสุขภาพกายแต่ของเจี๊ยบเนี่ยก็คือสุขภาพใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันฟ้องออกมาเลยอยู่ดีๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยหายใจไม่ออกขึ้นมาแล้วก็รู้ด้วยนะว่าไม่เป็นอะไรไม่ตายแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้จะรู้ว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้คือหายเพิ่งหายหรือว่าไง
คือเรียกว่าคุมได้ดีกว่าเรียกว่าคุมได้ก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่จะพักผ่อนน้อยหรือดูแลตัวเองไม่พอมันก็จะมีอาการตอนนี้ก็ใช้ยาใช้อะไรอย่างงี้ในการช่วย
หรือว่าแค่นี้
จุดพีคมันขนาดไหนพี่เจี๊ยบจุดพีคที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็คือขึ้นเครื่องบินไม่ได้
ไม่ไหวแล้วคือต้องพักแล้ว
ใช่มันเป็นจุดที่มันเป็นครั้งแรกที่เป็นแล้วก็ทำให้จะกลัวการขึ้นเครื่องบินหรือว่าอยู่ดีจะจำได้เลยมีวันหนึ่งอยู่เวรแล้วก็กลับมานอนกลางวันเพราะตอนนั้นอยู่เวรดึกกลับมานอนกลางวันแล้วอยู่ดีเราสะดุ้งตื่นเฮือกขึ้นมาแล้วก็แบบ เหมือนหายใจไม่ออกอะแบบ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แบบกระวนกระวายเหมือนจะลงไปดิ้นที่พื้นแต่ใจเรารู้อยู่แล้วไงเราเป็นหมอเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันคือ panic attack แต่ว่า ร่างกายมันกับใจมันประสานกันใจเต้นรัวเหงื่อออกมือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้แล้วก็พอตอนที่ขึ้นเครื่องบินเงี้ยก็จะมีอาการอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลัวว่าถ้าเรากลัวไปเรื่อยๆเดี๋ยว hyperventilate เดี๋ยวมือจีบอีกอายคนข้างๆอีกอีหมอนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดประกาศขอหมอมาช่วยอีนี่ก็เป็นหมอช่วยตัวเองอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่ามันทำให้จะตระหนักถึงนะว่าเวลาอยู่ห้องฉุกเฉินเนี้ยจะเจอคนที่มาด้วยอาการ panic เยอะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โรคที่เราแค่ฟังว่าไอ้ panic เป็นโรคธรรมดาใครก็เป็นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณไม่เป็นคุณไม่รู้หรอกว่า ความทรมานของมันตอนที่มีอาการเป็นยังไงก็ทำให้เจี๊ยบเข้าใจคนไข้มากขึ้นว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราก็เป็นได้แล้วก็เป็นโรคที่ เฮ้ยมันไม่สนุกเลยนะที่เป็นอะไรเงี้ยก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอภาวะแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะดีขึ้นแน่นอนขอให้คุณหาปัญหาที่มันสร้างให้คุณเกิดแล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็ดูแลร่างกายดีๆอย่าปล่อยปละละเลย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
หมอคือเรียกว่าหมอป่วยเป็นโรค panic ได้เลยใช่ไหม
ใช่ panic attack เลย
เจ็บขาต้องนี้นะ เจ็บต้องนี้นะ
หมอเจี๊ยบกล้องนี้ค่ะหมอเจี๊ยบ1 2โอเคค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้นะคะ
เจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบจ๋า
เจี๊ยบค่ะ
ขอบคุณตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ หมอเจี๊ยบฝั่งนี้นะ
หมอเจี๊ยบ
ลมมาอาบน้ำแล้ว
หมอเจี๊ยบมากล้องนี้นะ